เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้พี่น้องเพราะว่ามีพี่น้อง FC มีพี่น้องประชาชนคนไทยสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากว่าในช่วงที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลเนี่ยทำไมพวกท่านไม่ไปเคลื่อนไหวทำไมพวกท่านไม่ไปขอรับเงินผดุงเกียรติอันนี้แปลว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยบางคนบางท่านอาจจะไม่รู้ความจริงในช่วงนั้นเราก็เดินทางไปขอจำได้นะครับตบเท้าฝ่าสายฝนไปที่รัฐสภาแถวแถวสี่แยกเกียรติกายแถวๆนั้น นะครับจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยนะครับออกมารับหนังสือแต่ว่าการเวลาก็ค่อยๆขับเคลื่อนไปขับเคลื่อนไป ยังไม่ทันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้เซ็นเอกสารพรบเงินผดุงเกียรตินำเข้าประชุมในสภาผู้แทนราษฎรปรากฏว่า ยุบสภาก่อน สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านพี่น้องทหารผ่านศึกทุกคน พบกับผมนนท์ นาวินอีกเหมือนเดิม เราก็มาพบกันเป็นประจำ สำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องราวของพรบเงินผดุงเกียรติของพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3และบัตรชั้นที่4อาจจะมีพี่น้อง FC พี่น้องทหารผ่านศึกหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ผมนนท์นาวินจึงเกาะติดเรื่องราวของพรบ เงินผดุงเกียรติ คือมานั่งอ่านข่าวให้พี่น้องได้ฟังทุกวันนะครับอาจจะมีพี่น้องสงสัยคืออย่างนี้พี่น้องนะครับช่วงนี้เงื่อนเวลานะครับมันได้กระชับเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมมองเห็นว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อพี่น้องจะได้หรือไม่ได้ผมก็บอกไม่ได้แกนนำกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกัน001ก็ไม่ทราบ002ก็ไม่ทราบมันไม่มีใครทราบพี่น้องแต่ว่าจากการสังเกตการจากการวิเคราะห์ความเป็นมาความเป็นไป ของพรบเงินผดุงเกียรติในขณะนี้นะครับผมก็มองเห็นหลายอย่างเพราะว่าผมเป็นคนช่างสังเกตพี่น้องนะครับอย่างพรุ่งนี้ วันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ก็ ทางฝากฝั่งของรัฐบาลเขาก็ได้โทรศัพท์เข้ามาประสานงานกับ 002 อาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดบอกว่าให้ไปพบปะไปพูดคุยเรื่องของพรบเงินผดุงเกียรติที่ รัฐสภาว่าอย่างนั้นเรื่องนี้อาจจะไม่มีใครรู้นะครับแต่ผมได้ติดต่อประสานงานกับ 002 นะครับก็ติดต่อพูดคุยกันประจำเพราะฉะนั้นผมจึงรู้ข้อมูลข่าวสารค่อนข้างเยอะกว่าพี่น้องทหารผ่านศึกท่านอื่นนะครับในระหว่างที่ เรื่องของพรบเงินผดุงเกียรติกำลังขับเคลื่อนไป ก็มีพี่น้องประชาชน หลายท่านเหมือนกันนะครับก็ได้ส่งข้อมูลเข้ามา บอกว่าอยากให้ผมบอกเล่าเรื่องราวว่าพวกท่านทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3บัตรชั้นที่4เนี่ยไปรบที่ไหนมา ช่วยกระจายข่าวช่วยแจ้งข่าวช่วยให้ข้อมูลหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับ อาจจะมีพี่น้องหลายท่านนะครับที่เขา ไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนคนรุ่นหลังๆเนี่ยเขาไม่รู้หรอกนะครับว่าพวกเราไปรบที่ไหนกันมาบ้างวันนี้ก็จะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังอีกครั้งหนึ่งปกติแล้วนะครับก็เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังถึงที่มาของบัตรทหารผ่านศึกนะครับว่าบัตรชั้นที่1นะครับก็คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บพิการทุพพลภาพเขาก็จะได้รับบัตรทหารผ่านศึกจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับแล้วก็บัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3บัตรชั้นที่4นะครับก็ได้บอกเล่าให้พี่น้องได้รับทราบนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีผู้ที่สอบถามเข้ามาบอกว่าพวกท่านไปรบที่ไหนมาบ้างว่าอย่างนั้นจึงมาเรียกร้องขอรับเงินผดุงเกียรติว่าอย่างนั้นพี่น้อง นะครับก็จะมาแจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็มีคำถามอีกบอกว่าพวกท่านเคย ไปรบที่เกาหลีไหมเคยไปรบที่เวียดนามไหมเคยไปรบในลาวไหมเคยไปรบที่ช่องบกไหมเคยไปรบที่บ้านร่มเกล้าไหมว่าอย่างนั้นนี่แหละครับ นี่แหละครับมูลเหตุเรื่องราวของการรบ จึงนำไปสู่การขอรับเงินผดุงเกียรตินะครับก็จะมาพูดคุยกันนะครับในหัวข้อนี้เลยคืออย่างนี้นะครับสำหรับ พี่น้องทหารผ่านศึกที่ไปร่วมรบในเกาหลีเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังมีชีวิตอยู่เยอะไหมนะครับอาจจะมีอยู่หรืออาจจะเสียชีวิตไปหมดแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าพี่น้องทหารผ่านศึกที่เข้าไปร่วมรบใน สงครามเวียดนามนะครับยังเหลือชีวิตเยอะนะครับใกล้ๆบ้านผมนี่มีหลายท่านอำเภอบางปะมาก็มีอำเภอเมืองก็มีอำเภอดอนเจดีอำเภอด่านช้างนี่ก็มีนะครับก็ยังมีชีวิตอยู่สำหรับพี่น้องทหารผ่านศึกที่ไปร่วมรบ ในสงครามเวียดนามนะครับแล้วก็สงครามลาวสงครามลับมีพี่น้องทหารผ่านศึกที่ผ่านสงครามลาวเนี่ยแล้วก็รอดชีวิตกลับมาเนี่ยเยอะมากทหารผ่านศึกเหล่านี้ได้รับบัตรทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3และบัตรชั้นที่4ทุกท่าน นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องพรบเงินผดุงเกียรติจำนวน 3,000 บาทจากรัฐบาล แล้วภายในประเทศล่ะ จะเล่าให้ฟังพี่น้อง ภายในประเทศเนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับผมจะย้อนเวลาไปเพียงปีพุทธศักราช 2521 ช่วงนั้นสถานการณ์บ้านเมืองของเรานะครับยังครุกรุ่นยังร้อนระอุไปด้วยภัยคุกคามไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์จากเขมรแดงจากกองกำลังทหารเวียดนามจากกองกำลังทหารลาว นะครับช่วงแรกๆที่ผม เข้าไปเป็นอาสาสมัครทหารพรานนะครับก็ได้ร่วมยุทธการ ประมาณ9ยุทธการนะครับตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังนอกจากผมได้เข้าร่วมสู้รบกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยและกองกำลังทหารเวียดนามรวมเบ็ดเสร็จ9ยุทธการพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่2บัตรชั้นที่3และบัตรชั้นที่4ก็ได้เข้าร่วมรบเหมือนกัน มันแตกต่างกันที่แต่ละคนนั้นอยู่ต่างกองพลต่างกองพันบางคนเป็นทหารราบบางคนเป็นทหารม้าเป็นทหารปืนใหญ่แต่ส่วนตัวของผมเป็นอาสาสมัครทหารพรานจู่โจมจาก ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ513เพราะฉะนั้นข้อมูลของการรบเนี่ยนะครับมันอยู่ที่นี่นะครับมันฝังอยู่ในสมองของผมทุกยุทธการ สมัยนั้นนะครับในพื้นที่ทั่วประเทศไทยร้อนระอุ นับจากพื้นที่ภาคใต้ในพื้นที่ภาคใต้14จังหวัดนะครับเริ่มตั้งแต่ชุมพรลงไปเนี่ยชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชออกไปพัทลุงออกไปหาดใหญ่ออกไปสงขลาออกไปปัตตานีนราธิวาสออกไปยะลาถูกภัยคุกคาม นะครับทหารกล้าเหล่านี้ทหารประศึกเหล่านี้เขาก็ไปทำการปราบปรามกวาดล้างนะครับจนแผ่นดิน14จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับสงบร่มเย็นขึ้นมาภายใต้ยุทธการใต้ร่มเย็นที่9ใต้ร่มเย็นที่11ใต้ร่มเย็นที่15ในช่วงที่ท่านพลเอกหาญลีลานนท์ ท่านเป็นแม่ทัพภาคที่4นะครับนั่นคือสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ พอผมพูดแล้วพี่น้องก็จะร้องว่าอ๋อ นะครับการสู้รบของพี่น้องฐานประศึกเนี่ยมันหนักไหมพี่น้อง14จังหวัดในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เนี่ย นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับออกไปทางระนองออกไปทางภูเก็ตออกไปทางกระบี่ออกไปทางจังหวัดตรังพวกนี้นะครับถูกคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยเข้ามายึดครองในภาคเหนือ เนี่ยเริ่มจากจังหวัดเพชรบูรณ์ก็แล้วกัน ในพื้นที่เขาค้ออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเข้าไปยึดครองในพื้นที่ทั้งหมดก่อนที่จะเป็นเขาค้อสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังของประเทศไทยมันเคยเป็นพื้นที่ซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์ยึดครองมาก่อน ทหารไทยทหารราบทหารม้าอาสาสมัครทหารพรานเนี่ยเข้าไปรบเข้าไปต่อสู้นะครับพี่น้องบางคนต้องเสียชีวิตเสียแขนเสียขาเสียดวงตาในการสู้รบในครั้งนั้นนะครับอีกส่วนหนึ่งภูหินล่องกล้าผาชูธงอำเภอนครไทยของจังหวัดพิษณุโลก นะครับเป็นพื้นที่ที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเข้ามายึดครองในพื้นที่แถบนี้จะมีคนของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการสู้รบกันอย่างหนัก นะครับเมื่อมีการสู้รบกันอย่างหนักก็จะมี ผู้ที่เสียชีวิตคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเขาก็เสียชีวิตคนของกองทัพบกไทยก็เสียชีวิตนะครับคือต่างฝ่ายต่างเสียชีวิตแต่คนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เขาได้ที่ทำกินครอบครัวละ15ไร่ได้เงินทุนหมุนเวียนครอบครัวละ 250,000 บาท แต่ทหารผ่านศึกผู้ทำการปราบปรามกวาดล้างเนี่ยไม่ได้พี่น้องเมื่อไม่ได้ มันก็เกิดการลักลั่นเอ๊ะ ทำไมคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยซึ่งเป็นฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลทำไมรัฐบาลจึงดูแลเขาเป็นอย่างดีแต่ฝ่ายที่ทำการปราบปรามกวาดล้างทหารของฝ่ายไทยไม่ว่าจะเป็นทหารราบทหารม้าทหารปืนใหญ่อาสาสมัครทหารพรานทหารอากาศกองทัพบกกองทัพเรือเนี่ย ทำไมจึงไม่ได้สิทธิ์เหล่านั้น มันก็มีคำถามที่ต่อเนื่องกันมาทุกวันนี้ก็มีคำถาม ทหารผ่านศึกหลายคนหลายท่านก็น้อยอกน้อยใจนะครับบอกว่าทีผบค.ยังได้พวกเราทำไมจึงไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจึงมีการเคลื่อนไหวไปที่รัฐสภา ไปขอรับเงินผดุงเกียรติจากรัฐบาล นี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องใหญ่ นะครับแล้วการปราบปรามกวาดล้างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในภาคอีสานล่ะบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีสกลนครนครพนมหนองคายอุดรขอนแก่นจังหวัดเลยจังหวัดชัยภูมิพื้นที่ส่วนหนึ่งตามป่าตามภูเขาสูง ถูกคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเข้าไปยึดครองมีการต่อสู้มีการยิงปะทะกันหลายครั้งหลายหน พี่น้องของเราพลีชีพก็เยอะได้รับบาดเจ็บเสียแขนเสียขาเสียดวงตาเนี่ย ก็เยอะนะพี่น้อง นะครับ การเวลาต่อมานะครับทุกคนก็มีความทุกข์ความยากมีความลำบาก นะครับหันซ้ายนะครับก็ ไม่มีใครที่คอยช่วยเหลือหันขวาก็ไม่มีใครที่คอยช่วยเหลือมองไปที่รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยมองข้ามพี่น้องทหารผ่านศึกไปทั้งหมดพูดง่ายๆบอกตรงๆก็คือไม่เห็นหัวนั่นเอง ทั้งที่คนกลุ่มนี้ทหารเหล่านี้นะครับเขาไปรบเพื่อปกป้องประเทศชาติยอมตายเพื่อคุณไปทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติแทนพวกคุณแต่ว่าพวกคุณสส รัฐมนตรีในสภาผู้แทนราษฎรกลับไม่เห็นหัวกลับไม่สนใจ ไม่รู้ถึงความทุกข์ความยากไม่รับรู้ถึงความลำบากของพี่น้องทหารผ่านศึก นอกจากปราบปราม กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นะครับทางฝากฝั่ง ชายแดนไทยกัมพูชาก็มีกองกำลังทหารเขมรแดงในช่วงแรกๆเนี่ยเขมรแดงก่อการปฏิวัติรัฐประหารจากนั้นขยับเข้ามาที่ตะเข็บชายแดนไทยทุกด้านจากนั้นเข้ามาปล้นสะดมนะครับมาปล้นสะดมเข่นฆ่าพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับนำทรัพย์สินเงินทองเนี่ยกลับไปที่ประเทศกัมพูชาเป็นภาระของทหารไทยต้องเข้าไปทำการปราบปรามกวาดล้างในช่วงปีพุทธศักราช 2518 ถึงพ.ศ. 2521 เป็นยุคของเขมรแดงจากนั้นนะครับกองกำลังทหารของเวียดนามได้เคลื่อนเข้ามาในประเทศกัมพูชา เข่นฆ่ากับทหารของกัมพูชาเข่นฆ่ากับทหารเขมรแดงทหารเขมรเสรี นะครับจากนั้นเข้ามาประชิดติดพรมแดนไทยด้านอำเภอตาพระยาอำเภออรัญญประเทศอำเภอคลองหาดของจังหวัดปราจีนบุรีไปยัง ชายแดนด้านจันทบุรีตราดในฝากฝั่งของภาคอีสานบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล นะครับกองกำลังทหารเวียดนามของฮิงสำลินเนี่ยได้เคลื่อนเข้ามาขึ้นมายึด เนินเล็กเนินน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนิน300เนิน400เนิน408เนิน500เนิน382เนิน477พวกนี้ ถูกกองกำลังทหารของเวียดนามเขามายึดเมื่อกองกำลังต่างชาติได้เคลื่อนกำลังเข้ามายึด ภาระก็เกิดขึ้นกับกองกำลังทหารของฝ่ายไทย กองทัพบกเขาได้เคลื่อนกำลังเข้าไปทำการปราบปรามกวาดล้าง ให้กองกำลังทหารของเขมรแดงของเวียดนามเนี่ยให้เคลื่อนออกจากประเทศไทย ในระหว่างนั้นก็มีการปะทะกันมี การยิงต่อสู้กัน ตามที่บอกมีพี่น้องทหารผ่านศึกเสียแขนเสียขาเสียดวงตาบางคนแขนทั้งสองข้างเนี่ยพิการขาทั้งสองข้างเนี่ยพิการพี่น้องบางคนบางท่านเนี่ยเสียดวงตาทั้งสองข้างก็มี นะครับด้วยเหตุนี้ กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยเขาก็พยายามรวบรวมพี่น้องทหารผ่านศึกทุกหมู่เหล่าทุกกองพลทุกกองพันเนี่ยแล้วก็เคลื่อนไปที่รัฐสภาไปขอรับเงินผดุงเกียรติ ครั้งแรกนะครับก็ไปขอในช่วงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้พี่น้องเพราะว่ามีพี่น้อง FC มีพี่น้องประชาชนคนไทยสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากว่าในช่วงที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลเนี่ยทำไมพวกท่านไม่ไปเคลื่อนไหวทำไมพวกท่านไม่ไปขอรับเงินผดุงเกียรติอันนี้แปลว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยบางคนบางท่านอาจจะไม่รู้ความจริงในช่วงนั้นเราก็เดินทางไปขอจำได้นะครับตบเท้าฝ่าสายฝนไปที่รัฐสภาแถวแถวสี่แยกเกียรติกายแถวๆนั้น นะครับจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยนะครับออกมารับหนังสือแต่ว่าการเวลาก็ค่อยๆขับเคลื่อนไปขับเคลื่อนไป ยังไม่ทันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้เซ็นเอกสารพรบเงินผดุงเกียรตินำเข้าประชุมในสภาผู้แทนราษฎรปรากฏว่า ยุบสภาก่อน นะครับเมื่อ ยุบสภาพรบเงินผดุงเกียรติของพี่น้องทหารผ่านศึกก็ไปตกค้างอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร พอได้รัฐบาลใหม่เป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยพรบฉบับดังกล่าวไม่ได้สานต่อกลับถูกตีตก รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยไม่ให้ความสนใจพี่น้อง ถูกตีตก ทีนี้จะทำยังไงนะครับเมื่อมันได้เดินหน้าแล้วแกนนำกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยอาสาสมัครทหารพรานอิสระพงษ์ณเชียงใหม่โดยเฉพาะอาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดหรือว่าพี่ต่อยหรือว่าเจ้าของรหัส002เนี่ยเขาก็ร่างพรบเงินผดุงเกียรติฉบับใหม่ขึ้นมา ก็ ไปยื่นที่ รัฐสภาเหมือนเดิมนะครับกระบวนการก็ขับเคลื่อนเหมือนกับช่วงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีมีการขับเคลื่อนนะครับพอไปยื่นเอกสารปุ๊บนะครับทางสภาผู้แทนราษฎรเขาก็เปิดเว็บไซต์ให้พี่น้องประชาชนให้พี่น้องทหารผ่านศึกเนี่ยเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นคือทำประชาพิจารณ์ว่าพี่น้องประชาชนเห็นด้วยไหมพรบเงินผดุงเกียรติของทหารผ่านศึก 3,000 บาทเนี่ยเห็นด้วยไหม หากไม่เห็นด้วยก็ให้บอกว่าไม่เห็นด้วยหากเห็นด้วยก็ให้ติ๊ก ตรงคำว่าเห็นด้วยนะครับ หลังจากที่ทำประชาพิจารณ์เสร็จสิ้นมีพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องทหารผ่านศึกครอบครัวพี่น้องทหารผ่านศึกเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นเท่าที่จำได้ เกือบ 200,000 รายนะครับถือว่าเยอะมากโดยกำหนดเงื่อนเวลาตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2567 ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับจากนั้นเว็บไซต์ดังกล่าวก็ปิดตัวลง ทีนี้ทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับทาง เลขาก็ได้นำหนังสือเนี่ยเข้าไปที่โต๊ะทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีปรากฏว่า นะครับทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ไม่ได้เซ็นพอไม่ได้เซ็นท่านก็มีการประชุมนะครับประชุมหลายครั้งมากนะครับมีการเรียกประชุมมีการเรียกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังกระทรวงกลาโหมสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกกรรมาธิการทหารพวกเนี้ยเขาได้พูดคุยกัน นะครับซึ่งในช่วงแรกตามที่ผมเคยบอกกับพี่น้อง FC บอกว่า ท่านสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าเห็นด้วยจะนำพรบเงินผดุงเกียรติของพี่น้องทหารผ่านศึกเนี่ยนำเสนอให้ท่านนายกเซ็นพร้อมที่จะสนับสนุนพรบเงินผดุงเกียรติพร้อมที่จะสนับสนุนสิทธิสวัสดิการของพี่น้องทหารผ่านศึกแต่ว่า นะครับณเวลานี้นะครับตามข้อมูลข่าวสารที่อดีตสสเต้ท่านมงคลกฤษสุขสินธรานนท์ท่านได้บอกไว้ว่า ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสุทินคลังแสงเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเขาทำหนังสือไปที่นายกรัฐมนตรีว่าอย่างนั้น จากนั้นเรื่องก็เงียบไปอีก นะครับคือทุกครั้งที่ขับเคลื่อนที่เดินทางไปกดดันตบเท้าไป ขอความอนุเคราะห์นะครับทุกคนพูดดีหมดนะครับในช่วงของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็พูดดีนะครับในช่วงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็พูดดีนะครับคือทุกคนพูดดีหมดนะครับแต่ว่าพอลับหลังพี่น้องเอ้ยนะครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับคือไม่มีใครหือไม่มีใครอือนะครับจากนั้นเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาก็มีการประชุมใหญ่ที่อนุสรณ์สถานนะครับก็มีท่าน มงคลกิจสุขสินธรานนท์หรือว่าอดีตสสเต้ท่านก็ไปร่วมประชุมด้วยนะครับจากนั้นก็มีการตั้งเงื่อนเวลา บอกว่าภายในวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 หากทางท่านนายกรัฐมนตรีไม่เซ็นอนุมัตินำหนังสือเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับก็จะมีการลงถนนอีกครั้งหนึ่งหากลงถนนแล้วไปที่ รัฐสภาไปที่ทำเนียบรัฐบาลถ้ามันไม่ได้ผลจะมุ่งหน้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้า บ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นบ้านของใครก็ไม่รู้จัก นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนใหญ่คนโตเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้จักหรอกว่าอยู่ที่ไหนแต่ก็พร้อมที่จะเดินทางไปทำข่าวกับเขานะครับทีนี้อยู่ๆนะครับทาง002อาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดท่านก็โทรศัพท์เข้ามาบอกว่าพรุ่งนี้มีการเชิญชวนให้กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าเอาเฉพาะแกนนำ 2-3 นายเท่านั้น ไปพบปะไปพูดคุยไปเจรจากันที่รัฐสภา นะครับก็ไม่แน่ใจว่าที่รัฐสภาหรือว่าที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ว่า ในวันพรุ่งนี้ 24 พฤษภาคม 2567 มีการพูดคุยมีการเจรจากันแน่นอน หากมีข้อมูลใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นผมก็จะนำมาแจ้งให้พี่น้อง ทหารผ่านศึกได้รับทราบนะครับส่วนพี่น้องประชาชนพี่น้อง FC ของ Pranpri Channel ของผมนนท์นาวินณ์นะครับหากมีข้อเคลือบแคลงสงสัยใดๆก็แล้วแต่สามารถสอบถามเข้ามาได้ยินดีตอบทุกข้อมูลทุกคำถามที่ท่านถามมา คลิปนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังฟังแล้วหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ